สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องของเรานะคะ เศรษฐีลงครัวหม่ำแล้วรวยค่ะ วันนี้นะคะ พี่วิตังจะแบ่งปันวิธีการทำผัดซีอิ๊วนะคะ ก็ได้สูตรมาจากร้านเจ้าดังเจ้าหนึ่งเนาะเขาจะให้ใส่ ตัวหมู กับไข่ลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรานี่ใส่น้ำมันประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ให้น้ำมันร้อนดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หมู พี่วิตังใช้หมูนะคะ ใช้เนื้อหมู หมูสันนอก ที่หมักเอาไว้ 1 คืนนะคะ หมูสันนอกเขาจะนุ่ม แต่บางท่านเขาก็จะใช้หมูสะโพก แต่เราใช้หมูสันนอกนะ เพื่อความอร่อย <laughs> นี่จะทำสำหรับ 1 อิ่มนะคะ 1 จานนะคะ สำหรับ 1 ที่เนาะ เอาหมูลงไปนะคะ ก็กริลให้เนื้อหมูนะคะ พอสุกนะคะ ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ ก็กริลในกระทะนะคะ กริลไปก่อนนะคะ พอหมูเริ่มเป็นสีขาวนิดๆนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมไข่ไก่ไว้แล้วนะคะ สำหรับ 1 ฟองนะคะ สำหรับ 1 ที่เนาะ นี่ใช้เนื้อหมูประมาณ 50 กรัมนะคะ เดี๋ยวจะบอกส่วนผสมไว้ท้ายคลิป ไข่มาแล้วนะคะ ตีไข่ลงไป เจียว ตีไข่นะคะ ตอนนี้ไฟยังแรงอยู่ เดี๋ยวค่อยๆลดไฟลงเนาะ เหลือไฟกลาง เดี๋ยวให้ไข่เซตตัวก่อนนะคะ แล้วสูตรนี้เนี่ยเขาจะใส่กระเทียมทีหลังนะคะ จะไม่ใส่กระเทียมลงไปก่อน นะคะ เพราะผัดแล้วเนี่ยมันจะมียังคง ความหอมของกระเทียม น่าทานมากทุกคน เดี๋ยวลองดูนะคะ เดี๋ยวรอให้ไข่เซตตัวนะคะ เดี๋ยวพี่วิตังจะเริ่มปรุงแล้วนะ อันนี้คือซอสหอยนางรมนะคะ กับซอสเห็ดหอมที่เราใส่ตัว ซีอิ๊ว เอ้ยไม่ใช่ ใส่ตัวแม็กกี้กับ ซอสฝาเขียวลงไปแล้วนะคะ มีส่วนผสม ตัวนั้นลงไปแล้วนะคะ ก็ประมาณ 1 ช้อน ครึ่งช้อนชาประมาณนี้นะคะ ผสมไปแล้วนะคะ ในน้ำอร่อยจะได้แบบทำง่ายเนาะ ตอนนี้จะเป็นเต้าเจี้ยวกับกระเทียมที่ตำเอาไว้เนาะ กระเทียมก็ประมาณ2กลีบค่ะ เต้าเจี้ยวก็ ประมาณ ครึ่งช้อนชา มันจะเค็มจนเกินไป เราแค่ต้องการได้กลิ่นของเต้าเจี้ยวให้มันหอมเนาะ อันนี้ก็ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำประมาณ1ช้อนชานะคะ ก็ค่อยๆผัดนะคะ ยีส่วนผสมนะคะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พี่ตังใส่น้ำตาล ประมาณ2ช้อนชา นะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน โห ตอนนี้หอมมากนะ โอ้ หอมมาก หอมมากนะคะ ที่เส้นใหญ่นะคะ ประมาณ2ขีดนะคะ สำหรับ1ที่นะคะ หนึ่งที่บ้านเราก็คือ <laughs> จะทานได้2คนอะไรอย่างงี้ นะคะ โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดซีอิ๊วเนี่ยจะเป็นอะไรที่ผัดไวมากทุกคน นี่เส้นพอสุกนะคะ พอนุ่มแล้วนี่เราเดี๋ยวเตรียมคะน้ายอดคะน้าที่เตรียมไว้ได้เลยนะคะ คะน้าที่เตรียมไว้ก็ 50 กรัมค่ะทุกคน ค่ะนะเริ่มใส่คะน้าแล้วนะ ตอนนี้กลิ่นหอมมาก ว้าว มาแล้วจ้า นะคะ สดมากนะคะ คะน้าก็ล้างแช่เกลืออย่างดีนะคะ ล้างสิ่งสกปรกออกให้หมดเนาะ เราทานเองเนาะ ก็ต้องสะอาดนะคะ จะได้ไม่มีส่วนผสมของสิ่งสกปรกลงไปเนาะ พี่ตังไม่ได้ใส่ผงชูรส แต่ถ้าใครอยากได้ความอร่อยหรือนัวมากกว่านี้นะคะ ก็ตามใจชอบได้เลยค่ะ หรือรสดีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใส่ได้เลยเนาะ อันนี้ก็ โอ้โหหอมมากนะคะ แล้วหมูก็แบบ ต้องบอกว่าเป็นผัดซีอิ๊วหมูหมักก็ว่าได้ เพราะหมูสันนอกเนี่ยหมักไว้1คืนนะคะ เตรียมตักแล้วจ้า มาแล้วจ้า หอมมากทุกคน ดูควันสิคะ มันทะลุออก Wi-Fi ไปได้ไหมคะ ถ้าทะลุได้นี่ทุกคนจะรู้สึกเลยว่า โอ้ย ลงท้องได้เลย <laughs> นี่ค่ะ แบ่งปันนะคะ ทุกคนลองไปทำทานดูได้นะ นี่สำหรับ1อิ่มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะโรยเครื่องหอมนะคะ เครื่องหอมของเราตอนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อันนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ หรือเด็กทานก็อาจจะเผ็ดเนาะ มาแล้วนะคะ เครื่องหอมของเรา พริกไทยนั่นเองนะคะ โรยไป โอ้โห หอมมาก อันนี้เป็นผัดซีอิ๊วที่ทำได้ง่ายมากนะคะ สำหรับทุกบ้านทำได้เลยนะคะ ทำทานง่ายเด็กทานได้ ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับหนึ่งที่หัวหน้าทานไหมคะ เตรียมลงท้องได้เลยนะคะ ก็แบ่งปันค่ะ ลองไปทำทานกันดูเนาะ โอเคไหมคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เศรษฐีลงครัวหม่ำแล้วรวยนะคะ ก็ฝากให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ กับการชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ลองไปทำทานดูนะคะ พี่วิตังก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกันนะคะ โอเค ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เศรษฐีลงครัวหม่ำแล้วรวยจ้า